ดีค่ะ ชื่อน้ำทิพย์นะคะ อายุ 23 ปีค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ SMEAG ค่ะ คอร์ส ESL ค่ะ ตอนแรกคือที่บ้านอยากให้มาเรียนค่ะ แต่ว่าแบบหนูก็สนใจด้วย แต่ว่าก็ยังสับสนกับตัวเองอยู่ว่าจะมาดีไหมนะคะ แต่ก็ตัดสินใจมา หนูคิดว่าหนูเลือกถูกค่ะ หนูมองว่าอังกฤษหนูดีขึ้นมากๆกว่าแต่ก่อนเยอะเลย เพราะว่าแต่ก่อนหนูไม่ได้เลย แบบพูดไม่ได้ สนทนาไม่ได้ แบบคุยกับคนไม่ได้เลย แต่ตอนนี้คือ คุยกับคนอื่นได้มากขึ้น แล้วก็เข้าใจมากขึ้นค่ะ ดีค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะมีสำเนียงด้วยความเป็นฟิลิปปิโนนิดนึงเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีสำเนียงของเขา แต่ว่าเราก็คือเข้าใจ เขามากเลยค่ะ ของหนูก็คือจะเรียน 4 skill ค่ะ จะมี reading writing listening แล้วก็ speaking ค่ะ แล้วก็เราจะเรียนตั้งแต่ 6:40 จนถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ แต่ว่าเราก็จะสามารถสมมติว่าเราจะมี special class ระหว่างวัน เราก็สามารถสมมติว่าเราเหนื่อยหรือว่าอะไรเราสามารถไม่ไปเรียนก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือตอนแรกหนูคิดว่าน่าจะเป็นเพราะการพูดค่ะ หนูพูดไม่ได้เลย ฟังไม่ออก ทุกอย่างเลย แล้วก็เหมือนเราก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองมากขึ้น แล้วก็พยายามฝึกกับเพื่อน พยายามฟังเพื่อน พยายามดูแบบดูหนังหรืออะไรเงี้ยค่ะ ให้เราแบบดีขึ้น ก็คือพี่ๆน่ารักมากเลยค่ะ ให้คำแนะนำดีมากๆ แล้วก็แบบหนูเวลาหนูมีปัญหาอะไรหนูสามารถทักหาพี่เขาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ถ้าแบบหนูมองว่าแบบถ้าใครแบบอยากพัฒนา skill ตัวเองก็คือมาเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์ก็คือจะดีมากเลยค่ะ ตอนนี้คืออาหารค่ะ อยากให้ปรับปรุงอาหารมากๆ เพราะว่า แบบเด็กไทยที่นี่คือแบบการกินก็คือแบบ มีแค่แบบว่าไม่มีโปรตีนให้เลยแบบมีก็มีแบบคาบนึงก็คือมีแค่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ปรับปรุงนิดนึงเนี่ย ก็คืออย่าง teacher ก็คือดีมากค่ะ แล้วก็เหมือนเขาช่วยเราหลาย ๆ เรื่อง ใช่ค่ะ